สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ แถลงข่าวเทศกาลดนตรีแจ๊สนานาชาติแห่งเมืองหัวหินค่ะ เวลา สิบนาฬิกาวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อมราอินรีสอร์ท อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสานิสาปรังศรีสกุลศรีอาจ เจ้าของธุรกิจโรงแรมอมรารีสอร์ท นายกรับเลือกสโมสรโรตารี่หัวหิน พร้อมด้วยมิสเตอร์สเตฟานคาเรรา มิสเตอร์จอห์นซีเมอร์ฟี่ ทีมงานผู้จัดขึ้นแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลดนตรีแจ๊สนานาชาติแห่งเมืองหัวหิน ที่จัดขึ้นเพื่อสร้างความประทับใจที่สุดในประวัติศาสตร์ของเทศกาลดนตรีแจ๊สที่เมืองหัวหิน โดยขยายจากงานดนตรีริมชายหาดเพียงหนึ่งวัน สู่เทศกาลแจ๊สสุดยิ่งใหญ่ที่จัดขึ้นต่อเนื่อง สี่ วันเต็ม ครอบคลุม เจ็ด เวทีสำคัญในพื้นที่หัวหิน เทศกาลนี้ถือเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของทางวัฒนธรรมของประเทศไทย และในปีนี้เรามุ่งมั่นให้ความสำคัญกับศิลปินแจ๊สไทย โดยเฉพาะเพื่อเฉลิมฉลองความสามารถทางดนตรีที่ยอดเยี่ยมของนักดนตรีในประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศกาลนี้จะมอบประสบการณ์ดนตรีแจ๊สสุดพิเศษ ผ่านการแสดงสดในหลากหลายบรรยากาศตั้งแต่เร้าแจ๊สสุดคลาสสิก ไปจนถึงเวทีขนาดใหญ่กลางแจ้ง ได้รับเกียรติจากนายนิติวงศ์วิชาสวัสดิ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นางภัทราวดีมีชูทนศิลปินแห่งชาติ เจ้าของโรงเรียนภัทราวดีหัวหินและวิกหัวหิน แขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วน สื่อมวลชนร่วมงานแถลงข่าว นางสานิสาปรังศรีสกุลศรีอาจ กล่าวถึงวัตถุประสงค์และรายละเอียดของสถานที่การจัดงาน โดยการจัดงานเป็นความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะเฉลิมฉลองและอนุรักษ์มรดกดนตรีแจ๊สอันล้ำค่า ซึ่งหยั่งรากลึกในพระบรมราชูปถัมภ์และประเพณีวัฒนธรรม ส่งความปรารถนาดีไปยังเมืองหัวหิน ซึ่งเป็นเมืองที่เกี่ยวพันกับดนตรี ความคิดสร้างสรรค์และความวิจิตรบรรจงมาโดยตลอด โดยการแสดงระดับชั้นควบคู่ไปกับการปลูกฝังเยาวชนในท้องถิ่น เรามุ่งมั่นที่จะส่งเสริมการศึกษาและโอกาสต่างๆ โดยสนับสนุนนักดนตรีรุ่นเยาว์ ร่วมมือกับเครื่องมือและมหาวิทยาลัยและสร้างแพลตฟอร์มที่ศิลปินรุ่นต่อไป เทศกาลนี้จึงไม่เพียงแต่จะสร้างความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่เป็นแหล่งแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม การเติบโตส่วนบุคคลและความภาคภูมิใจของชุมชนอีกด้วย อย่างไรก็ดีคาดจะขยายเทศกาลดนตรีแจ๊สที่เมืองหัวหิน ไปไกลกว่าสุดสัปดาห์ของเทศกาลเพียงสัปดาห์เดียว เราทุ่มเทเพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งและยั่งยืน เพื่อให้เทศกาลดนตรีแจ๊สนานาชาติแห่งเมืองหัวหินเติบโตขึ้นทุกปี จนกลายเป็นหนึ่งในงานดนตรีแจ๊สที่ได้รับความสนใจ และได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติที่กว้างขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันสานิสาศรีอาจ เจ้าของอมรารีสอร์ทและนายกรับเลือกโรตารี่หัวหินนะคะ มีความยินดีที่จะเรียนให้ท่านทั้งหลายทราบว่าเราจะมีการจัด หัวหิน International Jazz Festival ในช่วงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองห้าหกแปด ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด โดยการจัดงานในวันแรกคือวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมเนี่ย จะเป็นการแสดงพาเหรดของนักเรียนวังไกลกังวล และก็เดินทางตั้งแต่ หอนาฬิกามาที่สถานีรถไฟเก่าหัวหินนะคะ บ่ายโมงถึงบ่ายสอง แล้วเราจะมีการขายตั๋วเพื่อจัดกาล่าดินเนอร์ดนตรีแจ๊สที่โรงแรมดุสิตธานีชะอำค่ะ ในวันที่สองนะคะ เรามีเวิร์กช็อปสำหรับผู้ปกครองที่จะนำเด็กๆที่สนใจทั้งทางการแสดงดนตรีและก็ศิลปะ ไปเยี่ยมชมบ้านหัวหินโดยท่านอาจารย์ทวีและอาจารย์นางเกษางาม ตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึงบ่ายสองนะคะ แล้วเราก็จะมีดนตรีแจ๊สที่อมรารีสอร์ทที่เรียกว่าแจ๊สยูมอซึ่งเราจะมีเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤศกุมภาพันธ์ แต่ปีนี้พิเศษในวันที่ สอง พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา หนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนค่ะ ในวันที่สามก็รบกวนนะคะ เพราะว่าเราต้องการจะหารายได้เพื่อที่จะไปส่งเสริมให้เด็กทั้งหัวหิน เพชรบุรี ประจวบชุมพร ได้เล่นดนตรี แล้วก็นำไปทำนุบำรุงเครื่องดนตรีไทยกับโรงเรียนหัวหินประจำอำเภอ จะเป็นการขายบัตรเพื่อเข้าชมดนตรีแจ๊ส และก็ฟังเพลงแจ๊สที่มูนซูนวาเล่ ส่วนในวันที่สี่วันสุดท้ายนะคะ อันนี้จะเป็นการขอทุนเพื่อที่จะทำนุบำรุงพระราชนิเวศมฤคทายวัน เราก็จะมีดนตรีแจ๊สและดนตรีไทย โดยคุณจันกระเพาะครูมิ้งและอาจารย์นิพนธ์ครูหนึ่งค่ะ แล้วก็ตอนบ่ายนะคะ ตอนเย็นเราก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีอย่างครูเล็กพัชราวดีมีชูทน และได้รับ ความกรุณาจากศิลปินวงผลิใบของครูช่างนะคะ มาแสดงที่วิกหัวหินค่ะ ซื้อบัตรได้ที่ตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนนะคะ จะซื้อบัตรได้ทางออนไลน์ หรือทางอมรารีสอร์ท แล้วก็มูนซูนวาเล่ ชั้นสองของร้านขมพัฒน์ที่วิลล่าหัวหิน
บีเวลร่วมกับหัวหินทูเดย์สำรวจชาวต่างชาติพึงพอใจในคุณภาพชีวิตในหัวหินค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มิสเตอร์จิโอวานนี แวนดัม ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจดิจิทัล บริษัทซิก้าดีไซน์ พร้อมด้วยมิสเตอร์ไฮโก เอมานูเอล ผู้ร่วมก่อตั้งบีเวล และมิสเตอร์โจนาธาน แฟร์ฟิลด์ บรรณาธิการบริหารหัวหินทูเดย์ ร่วมกันเผยผลสำรวจล่าสุดจากกลุ่มชาวต่างชาติ ที่เกษียณและกึ่งเกษียณอายุกว่า ห้าร้อย คน ที่อาศัยอยู่ในหัวหินและเรื่องความปลอดภัยในเมือง ที่เบลวิด้าเอสเตทหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายปราโมทย์ ธัญกุลสัจจา นายกสโมสรไลออนหัวหิน นางวาสนาศรีกาญจนาที่ปรึกษานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ตำรวจท่องเที่ยวและชาวต่างชาติกว่า ห้าสิบ คนเข้าร่วมรับฟัง มิสเตอร์จิโอวานนี แวนดัม ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจดิจิทัลบริษัทซิก้าดีไซน์กล่าวว่า ผลสำรวจนี้จะถูกนำเสนอในวันนี้ ได้รับการสนับสนุนจากคณาจารย์ จากภาควิชาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญกรุงเทพ แบบสำรวจนี้ถือเป็นหนึ่งในการศึกษาที่ครอบคลุมมากที่สุด เกี่ยวกับชาวต่างชาติที่เกษียณอายุในประเทศไทย โดยเก็บข้อมูลจากผู้ตอบแบบสอบถามที่มีอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไป และใช้ชีวิตในหัวหินอย่างน้อย หก เดือนต่อปี กลุ่มตัวอย่างประกอบด้วยชาวต่างชาติจาก เจ็ดสิบหก ประเทศ โดยส่วนใหญ่มาจากยุโรปตะวันตกและอเมริกาเหนือ อายุเฉลี่ยของผู้ตอบแบบสอบถามที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ปี และเกือบหนึ่งในสามของกลุ่มนี้ใช้ชีวิตในหัวหินมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ปี ผู้ตอบแบบสอบถามให้เหตุผลหลายประการ ที่เลือกหัวหินเป็นที่อยู่อาศัยแทนเมืองอื่นๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ ความใกล้ชิดกับชายหาด ค่าครองชีพที่เหมาะสม สภาพอากาศที่ดี และการเดินทางสะดวกไปกรุงเทพมหานคร หลายคนรู้จักหัวหินจากคำแนะนำของเพื่อน หรือจากการเดินทางมาเยือนก่อนหน้านี้ ซึ่งมีผู้ตอบแบบสอบถามรายหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า หัวหินเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มากแต่มีทุกอย่างที่ต้องการ และถ้าจำเป็นต้องไปกรุงเทพก็เดินทางได้ง่าย มิสเตอร์ไฮโก เอมานูเอล ผู้ร่วมก่อตั้งบีเวลกล่าวว่า ผลสำรวจยังพบว่าประมาณหนึ่งในสี่ของผู้ตอบแบบสอบถาม ที่มีอายุระหว่าง ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี และกำลังพิจารณาย้ายออกจากหัวหินให้เหตุผลว่า ค่ารักษาพยาบาลและประกันสุขภาพที่สูง เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้ต้องทบทวนการใช้ชีวิตในระยะยาว ยังมีหลายประเด็นที่ชาวต่างชาติอยากให้มีการแก้ไขและปรับปรุง ได้แก่ความปลอดภัยบนท้องถนน คุณภาพอากาศและมลพิษตามฤดูกาล ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับระบบภาษีสำหรับผู้เกษียณอายุ ขั้นตอนการขอวีซ่าและการพำนักระยะยาวที่ยุ่งยาก ปัญหาความสะอาดในเขตเมืองและปัญหาสุนัขจรจัด ส่วนทางด้านมิสเตอร์โจนาธาน แฟร์ฟิลด์ บรรณาธิการบริหารหัวหินทูเดย์กล่าวว่า เป็นครั้งแรกที่มีการสำรวจในระดับที่ละเอียดและครอบคลุมเช่นนี้ ในกลุ่มชาวต่างชาติที่เกษียณอายุในหัวหิน เป็นเรื่องที่ดีมากที่เราได้ฟังความคิดเห็นโดยตรงจากผู้ที่เลือกหัวหินเป็นบ้านของพวกเขา และเข้าใจถึงประสบการณ์และมุมมองของพวกเขาได้มากขึ้น และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่เจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ